ไปดูกันต่อนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ เอ๊ะวันเสาร์สินะคะ ก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะ ก็น้อง tina ค่ะจำได้ไหมคะที่จะมีรายการของเขาชื่อรายการ add freinds เนี่ยแหละค่ะ ก็เชิญชวนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นักแสดงนะคะจากภาพยนตร์ต่างๆ มากมายนะคะ มาร่วมค่ะ จัดประมูลนะคะของแล้วก็มีกิจกรรมพิเศษในเทปปีใหม่ของเขาด้วยค่ะ แน่นอนนะคะก็ชวนคู่จิ้นค่ะ tina ค่ะ กับออมมหาสุชามาเจอกันค่ะ เราเลยหยิบภาพบรรยากาศไปดูรวมถึงสัมภาษณ์ด้วยนะคะ เพราะว่าแฟนคลับชาวต่างชาติเนี่ยนานทีปีหนจะได้เจอกันแบบนี้นะคะ รวมไปถึงจะได้ฟังสัมภาษณ์แบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งกันสุดๆไปเลยละค่ะเอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ก็จะอัดเทปนะคะ วันนั้นที่อัดเทปเนี่ยอัดเทปที่ เอส เอฟ นะคะ ที่มาบุญครองชั้นเจ็ดค่ะ เราไปดูซิว่าจะฟินกันขนาดไหนและแฟนคลับเนี่ยเยอะมากจริงๆ ไปดูเลยค่ะ ออม tina แล้วก็สัมภาษณ์เลยค่ะ โอ้นี่เป็นนิมิตหมายที่ดี
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะไปสวนผึ้งแล้ว
วันนี้ใช่ไหม
ไปไม่ได้ต้องมางานนี้ก่อนนะคะ ซึ่งก็เป็นเทปพิเศษเลยก็คือ
ค่ะ
รายการ add friend นะคะ เป็นเทปปีใหม่นะคะ เอาเพื่อนๆของ tina เนี่ยมาร่วมสนุกกันในรายการตัวเองอะ
ค่ะ
เออค่ะเขาก็จะมีแบบทีมภาพยนตร์จากหลายหลายๆเรื่องมาเนาะ
ใช่ค่ะ ก็มีหลายเรื่องเลย เรื่องรักหมดแก้ว เรื่องสตรีเหล็ก เรื่องเอ่อเกมปลุกผีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีออมมีเต่าด้วย
ค่ะ อ่า ค่ะก็เลยถามว่าออมจากเรื่องไหน
ค่ะ ออมจากเรื่องไหน
เดี๋ยวเขาบอกไหม
Yes or No ก็ได้เรามาคู่กัน <laughs> แล้ว
ไม่
แล้วก็วันนี้ก็มีเอ่อมีโปรเจกต์ charity ด้วยเป็นการกุศลด้วยที่พวกเราเนี่ยจะเอาของมาประมูล
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเอารายได้เนี่ย ไปช่วยในโครงการ Make a Wish เหมือนเติมฝันให้น้องๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แฟนคลับรอถามเลยนะว่าเมื่อไหร่จะเจอกันก็บอกว่าเจอกันงานนี้แหละ
เอาแฟนคลับก็ดีใจ เจอกันปีละครั้ง
ค่ะ ไม่ก็คราวที่แล้ว add friend ที่ไปที่เอมบ s ซีเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นก็ไปถ่ายรายการค่ะ
ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าเทปนั้นก็ feedback ดีอยู่
feedback ดีอยู่ค่ะ คนต่างประเทศก็ดูกัน
ค่ะแล้วจะทำกิจกรรมร่วมอะไรกันไหมคะวันนี้
วันนี้ทำอะไรบ้างฮะ
วันนี้ก็เอ่ออย่างที่ออมบอกไปค่ะ ก็พวกเราจะเอาของของส่วนตัวของเราเองมาประมูลช่วยเด็กในโครงการ Make a Wish ค่ะ
ค่ะคือ
ของนี้เป็นหมวกอันนี้
อ๋อ
อ๋อ
ยังไม่ซักเลยขึ้นลาด้วยเอาไม่ใช่
โอ้โห
ของออมเป็น
เนี่ยแหละราคาดี
ของออม
ของออมเป็นกระเป๋าอะค่ะเล็กๆแบบว่าใช้สะพายเป็น
ค่ะ อืม เดี๋ยว
size mini ค่ะ
เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวออมประมูลของ tina tina ประมูลของออม
เออเอาไหม
จะได้ฟินอ๋อ
<laughs> ก็ดีนะ
<laughs>
แฟนคลับบ้านนี้บ้างจะมีอะไรให้ได้ กันร่วมแสดงหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอ้ถ้าถ้าโปรเจกต์แสดงยังยังยังไม่มีเลยค่ะในเรื่องนี้ยังไม่มีเลยแต่ว่า
ค่ะ
ก็เนอะเราก็คาดหวัง
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากเล่นร่วมกันอีก
ใช่ค่ะรู้ว่าแฟนๆรอไง
เพราะ เอ่อเพราะว่าอะไรคะถึงอยากจะร่วมงานกันอีก
ก็รู้สึกว่าเอ่อเหมือนแฟนๆเขาก็แบบว่าฟีด
อ่ะ
feedback ให้การตอบรับเราดีด้วย แล้วก็ออมน่ารักด้วย
เฮ้ยอะไรอ่ะปกติ
ต้องบอกทีวี
ปกติด่าตลอดทำไมต้องสร้างภาพด้วย
ด่า ฉันฉันด่าเธอว่าอะไร
ไม่ต้องเลยชอบด่าว่าฉันอ้วน
ไม่ได้ไม่ได้มาด่าว่าอะไรชอบว่าชอบว่าออมว่าดุ
อ๋อเหรอมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหมคะ
ใครคะออมกับติ๊นาอืม
แค่นี้ยังกะตีกันเลยพี่แจ๊ค
แค่ไม่เราเป็นเพื่อนกันแบบนี้คือแบบว่าเราก็แบบ happy เออเราก็อย่างนี้แหละเป็นเพื่อนสาวกัน
เพื่อนสาว เพื่อนสาว
อันนี้ก็ผู้หญิง
ผู้หญิงหวานๆอันนี้ผู้หญิงห้าว
อ่ะยังเป็นผู้หญิงหวานๆอยู่นะ
ค่ะกับ โปรเจกต์ Yes or No สองจุดห้า เนาะสรุปคือตอนตอนแรกตอนนี้มันยังมีข่าวอยู่ว่าออมจะเล่นไม่เล่นอะไรเงี้ยค่ะสรุปให้หน่อย
ๆอันนี้ก็ต้องถามทางออมกับทางผู้ใหญ่ว่าเขาคุยกันยังไง
แล้วถามติ๊นาดีกว่า
อันนี้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่บทยังไม่รู้เลย
แน่แน่
บทบทยังไม่ได้อ่านเลยค่ะ
ยังไม่เริ่มถ่ายเนาะ
ยังไม่เริ่มค่ะ น่าจะเป็นปีหน้าเลย
สมใจอยากนะคะสำหรับแฟนคลับที่รอคอยการมาเจอกันของคู่นี้อยู่นะคะและปีหน้าทั้งคู่ก็จะมีผลงานโอ้โหมาให้ติดตามชมกันเพียบเลยล่ะค่ะ